ครับพี่น้องขึ้นมาถึงภูบาดเนี่ยมาพ้อของดีพี่น้อง แม่น้องอาจเพิ่นมาพ้อของดีเด้อเป็นผักสาบเด้อพี่น้องผักสาบป่าให้แม่เก็บลูก
อันนี้เอาอันนี้
มันก็สิได้อ่อนๆนี่แหละพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติภูบ้านหนองแสงนะครับเนี่ย ผักสาบป่าเด้อพี่น้องนะ
มันเก็บได้ใบนี้
ผักสาบป่าเด้อสวยๆเลยพี่น้องเบิ่งยอดเด้อพี่ ดูยอดดูยอดซะก่อนเด้อพี่ วัวรัวอยู่แม่น้องอาร์ตเพิ่นเก็บเอา
ครับ
โอ้น้องอาร์ตเพิ่นก็เก็บท่าน ได้อีลอกหลายเติบแล้วล่ะพี่น้อง เนาะ พอได้แจกนะแต่ว่าผู้เพิ่นมาก่อน ได้ผู้ละสอบปุ๋ยครับ ผุนงามแฮงพี่น้อง
ได้เห็นยายไหมล่ะติ
บ่เราลงไปทั้งพุ่น ครับอยู่รอนี่บริเวณนี่หลายอยู่อีหลอเก็บไปทั้งพุ่นอย่างน้อย นี่ครับ ผักสาบป่าเด้อพี่น้อง นะสวัสดีครับไหม นี่ครับ หลายพี่น้องบ่อึดเจ้าของอยู่ของกินพ่อน้องอาร์ตก็เอาไปปลูกเคี้ยหนึ่งนะครับ ผักสาบผักสาบ
มันอยู่สูงๆ
นี่พี่น้อง สูงๆพี่น้องงามแฮงพี่น้องเอเล่อยู่บ่ได้ซื้อนะครับพี่น้อง ไปเก็บไปขายน้องอาร์ตเก็บเอาของพุ่นนะลูกแต่ยอดงามๆตัวนี้
อยากโตเว้ย
เนี่ยพี่น้องเคี้ยบักใหญ่เลยพี่น้องห้อยคนมาเก็บก็มีนะครับ โอ้งามแม่น้องอาร์ตวิวงามแต่น่ะ พี่ครับ อาเก็บอีลอกภูบ้านหนองแสง
นี่แม่
มานํกันสามคนกับ น้องอาร์ตน้องอาร์ตได้อีหยังแน่แล้ว
ได้อีหรอครับ อันนี้หยอด
บ้านตู้บูบเบาเนาะ
น้องอาร์ตฮ้อนหวานตุ่มหมูว่าแต่แม่มันมา นี่ครับมีแต่หยอดงามๆพี่น้อง นี่แหละครับพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง
กลับบ้านไปต้องอาบน้ำอะ
ครับมาปีนภูครับมื้อนี้ครับจังพ้อกันตลาดบ้านแขนะครับมื้อนี้ นี่ผักสาบเฮาก็จะเอาไปตลาดบ้านแขแล้วครับพี่น้องขายราคาบ่แพงดอกพี่น้อง
นี่แม่มันตก
นี่แม่บ่ตกดอก
มันตก
นะครับ
ยอดมันตกอ่ะ
น้องอาร์ตเด็ดยอดนั่นมาลูกนั่นสองสามยอด
เนี่ย
นี่ครับโอ้ได้หลายเติบแล้วเนาะแม่น้องอาร์ต บ่ได้ซื้อนะครับหาจากธรรมชาตินะครับ
เอ้ย
เอาพ้อกันตลาดนัดบ้านแขครับมื้อนี้ครับผมขอบคุณครับ